สาธุนะก็ขอเจริญธรรม นะพี่น้องชาวเรียนธรรมะโลกุตระ นะทุกๆคนเนาะ อาทิตย์หนึ่งเราก็ได้มาพบกันทางออนไลน์เนี่ยนะแต่มาก็ เตรียมเรื่องดีๆมานะให้พวกเราได้ฟังกัน อาจจะซ้ำไปเวียนมาอะไรเงี้ยแต่อาตมาคิดว่าพวกเราคงจำกันไม่ได้หรอกนะขนาดมาเทศไปแล้วบางทียังลืมเลยว่าเอ๊ะนี่เทศไปยังนะ ก็ต้องมาเปิดดูไม่เป็นไรหรอกธรรมะเนี่ย ซ้ำไปซ้ำมาเหอะมันจะมีอะไรดีๆใหม่ๆแปลกๆนะ อย่างวันเนี้ยอาตมาจะเริ่มต้นเนี่ยนะ ก็ยังไม่เอาเข้าเนื้อหาเลยทีเดียวอยากจะ เอาที่มีผู้ถามมาก่อน นะอาตมาชอบนะคนถามอะไรเนี่ยถามธรรมะทำให้อาตมาได้ค้นคว้าด้วยแล้วก็ได้เกิดความคิดอะไรดีๆออกมาตอนที่พวกเราถามกันเนี่ย ที่ถามว่า
ใช่เจ้าค่ะ
การที่จะเข้าสู่
ปฏิบัติจริงๆอะไร
โลกุตระได้เนี่ยต้องเอาจริงใช่ไหม ยังไงเรียกว่าเอาจริงยังไงเรียกว่าเอาจริง
ใช่เจ้า
มันมี
ใช่เจ้า
อีกสโลกธรรมหนึ่งของพ่อครูอ่ะท่านบอกว่า ผู้ที่จะก้าว ออกจากกรอบแห่งโลกออกจากโลกี ได้นั้นเนี่ยจะต้องเอาจริง แล้วสงสัยว่าคำว่าเอาจริงเนี่ยมันคืออะไร แค่ไหนที่จริงมันง่ายๆนะ แต่ก็แต่มันก็มาลึกซึ้งดีมันก็เอาจริงแค่ไหนเรียกว่าเอาจริงนะ เอาจริง คือเอาจริงนี่คืออย่าไปทำอะไรเล่นๆนะ เอามันจริงๆเลย เอายกตัวอย่างง่ายๆมันยังจะถอนหญ้าอ่ะถอนให้มันจริงๆเลยมันหญ้ามันจะได้ขึ้นไม่ใช่ไปลูบๆคลำๆอ๋อหญ้านะเองจะหมดไปนะแต่ไม่ถอนขึ้นมาสักที อย่างนี้เรียกว่าเอาจริงไหม เอาลูบๆคลำๆเล่นๆไปศีลปตปรามาสลูบๆคลำๆอยู่กันมันไม่สำเร็จอ่ะ ไม่ต้องเอาจริงนะเอาจริงเอาถอนกันเลยถอนคือดึงต้นมันขึ้นมาเลย เหมือนถอนกิเลสอะออกมันให้หมดรากเหง้าไปเลยอย่างเงี้ย เรียกเอาจริงนี่ตอบง่ายๆนะ แบบกำปั้นทุบดินเลย ทีนี้ปฐมามาค้นเจอที่มาบันทึกไว้นะ พ่อครูบอกว่า เส้นทางแห่งความจริงอันสูงสุด นะ ที่จะผิดพลาดไม่ได้มีอยู่สองข้อ นะ ในเส้นทางที่เราปฏิบัติธรรมหรือเส้นทางเดินของเราเนี่ย นะ มีความจริงอันสูงสุดที่พลาดไม่ได้เลยสองข้อถ้าพลาดข้อใดข้อหนึ่งแล้วไปไม่ถึงเจ้าเป้าหมายอ่ะ ไปไม่ถึง ความพ้นทุกข์หรือไปไม่ถึงนิพพานอะไรเงี้ยนะ คือ หนึ่ง ไม่เดินไปจนสุดทาง นะ ไม่เดินไปจนสุดทางไปครึ่งครึ่งกลางๆก็เลิกละ เรียกว่าไปไม่สุดซอยอ่ะ <laughs> จริงไหม พวกเราเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆนะ ไม่เดินไปให้ถึงที่สุดสู้ไม่ถึงเป้าหมายสู้ไม่ถึง ให้สุดทางไปเลย นะ พอ ลดละอบายมุขได้หน่อยได้โสดาบัน นะหน่อยพอจะสกิทานาคามันชักยากท้อ เลิกซะไปซะก็มีอะไรประมาณเนี้ย นะ เรียกว่าไปไม่สุดทาง นะ เพราะฉะนั้น มันจะไม่ถึงเป้าหมายมันจะล้มเหลวได้ง่ายเพราะฉะนั้น การที่จะไป ในเส้นทางเนี้ย นะเส้นทางแห่งความจริงสูงสุดเนี่ยคือผิดพลาดไม่ได้มีอยู่สองข้อคือหนึ่ง ไม่เดินไปจนสุดทาง นะไปให้เหมือนถึงสุดทางจะยากง่ายไงให้มันสุดทาง นะ อย่าเอาครึ่งๆกลางๆสอง ไม่เริ่มเดินตั้งแต่ตอนนี้ รอผลัดวันประกันพรุ่ง เมื่อนั่นเมื่อนี่ค่อยเอาจริงนะ เมื่อนั่นเมื่อนี่ค่อยทำอะไรเงี้ยชักช้าล่ำไรตายพอดีเลย เหมือนแก่ไม่รู้ตัวอยู่แล้วทุกวันเนี้ยนะ วันคืนมันไวเร็วมาก มีเขียนต่อไว้อันนึงบอกว่า ธรรมะแม้เพียงบทเดียวหรือประโยคเดียวเนี่ย ก็สามารถที่จะให้ประโยชน์ได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะประโยคเดียวเท่านั้นนะ และอาจทำให้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการ บทเดียวนั้นก็คือ ใครลองเดาสิอะไร นะ ไม่รอคำตอบอ่ะเดี๋ยวจะถูก บทเดียวนั้นก็คือ อัปปมาทธรรม นะ คือความไม่ประมาท นะมีบทเดียวเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาท นะถ้าประมาทแล้วมัน ล้มเหลวแน่ นะต้องมีสติ ระลึกรู้อยู่เสมอ จึงจะเรียกว่าไม่ประมาท เข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจถามใหม่ได้นะ ทีนี้อ่ะมาเริ่มที่คิดว่าจะเทศวันนี้ นะ อาตมา มีสมุด อยู่หลายเล่ม นะ ที่รวบรวมธรรมะไว้นะ มีหัวใจของการปฏิบัติธรรมมีเล่มหนึ่งเล่มสอง เล่มหนึ่งเนี่ย พื้นฐานตั้งแต่อนุบาลมาเลย นะตั้งแต่เรื่องของลดละเลิกอบายมุข นะ อันนี้เทศจบไปแล้วคราวที่แล้วจำได้นะ ทีนี้จะมาเล่มสองละหัวใจของการปฏิบัติธรรม นะอันนี้จะลึกซึ้งถึงขั้นจิตในจิตสูงกว่าเล่มแรก นะลึกซึ้งกว่าเล่มแรก และต้องตั้งใจฟังให้ดีนะ เป็นเรื่องของค่อนข้างจะนามธรรมและอธิบายยาก บางทีบทเดียวอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะ วันนี้จะขึ้นเล่มสองละ ก็มี สโลกธรรมนะ ของพ่อครูนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นของพ่อครูนั่นแหละอาตมาว่านะ แต่มาไม่ได้จดไว้บางทีก็จากของท่านอื่นบ้างอะไรบ้าง นะท่านบอกว่า ศรัทธาเนี่ย แม้จะมีมากมีแรงนะ มันทั้งมากด้วยแล้วแรงด้วยแถมวิริยะดีจัดปานใดก็ตาม นะ แต่ถ้าขาดสัมมาทิฏฐิเสียแล้วเนี่ย ก็ไม่มีหวังที่จะได้พบกับนิพพานนะ โอ้ยศรัทธาหัวปักหัวปั๊มเลยจุดธูปจุดเทียนบูชาอ้อนวอนด้วยศรัทธา มีพระไตรปิฎกแทนที่จะมาเปิดอ่านก็ไปวางไว้บนโต๊ะบนตู้ บนหิ้งบูชา เอาผ้าคลุมไว้อย่างดี กราบเช้ากราบเย็น <laughs> ศรัทธาเหลือเกินนะศรัทธาธรรมะ แต่ไม่ได้มาเปิดไม่ได้มาอ่านให้เข้าใจให้ แล้วปฏิบัติตามมันก็ไม่เกิดประโยชน์คุณค่า พาให้พ้นทุกข์พาให้บรรลุได้ นะ ยิ่งศรัทธางมงายมากไปกว่านั้นก็มีเยอะแยะนะทุกวันนี้ ชาวพุทธเราเอาแต่ศรัทธาแบบงมงาย นะ สร้างรูปเคารพ เป็นเทวนิยมไปหมดอะนะ อ้อนวอนขอเดินเวียนรอบขออะไรอะไรบนบานศาลกล่าวขออะไรนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่าน ไม่เคย ที่จะมาสอนให้มาเคารพแบบนั้นนะ กลายเป็นเทวนิยมเพราะศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาเทวนิยม อันนี้เราต้องเข้าใจ ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาขี้ขอ นะเป็นศาสนาที่พึ่งกฎแห่งกรรมแห่งการกระทำ นะ ใครทำกรรมยังไงก็ต้องได้อย่างนั้น นะ ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำ ไม่ใช่ด้วยการขอ เพราะฉะนั้น ศรัทธาเนี่ยแม้จะ มากแล้วมีแรงแถมขยันวิริยะ ขนาดไหนก็ตาม ขาดสัมมาทิฏฐิสักตัวเดียวเนี่ย นะจะไม่มีหวังได้พบกับนิพพานนะ อย่างสมัยอย่างคนอินเดียแม้จะว่าแต่สมัยก่อนหรือสมัยนี้ก็เหอะนะชาวอินเดียนี่เอาแต่ศรัทธานะพวก เจโตนี่เกลื่อนไปหมดเลย นะ นุ่งลมห่มฟ้าแก้พงแก้ผ้าเขาถือว่า มักน้อยที่สุดแล้วนะ หรือไม่ก็นั่ง เอาแขน เขย่งขาเขย่งเอามือเกี่ยวนี่กิ่งไม้เป็นปีๆอย่างเงี้ย นะนอนบนตะปู ทุกข์ทรมาน เพื่อจะบรรลุ ธรรม ในเมืองไทยก็เห็นชัดง่ายๆเยอะแยะเลย นะพวกพระ ที่ไปอยู่ป่าอยู่เขา ไปอยู่ในถ้ำ2 ปี 3 ปีแล้วไม่พูดกับใครเลยอ่ะ นะก็มีให้เห็นใช่ไหม เอาแต่เดินทั้งชีวิตเลยเอาแต่เดินนะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยตัวว่า แล้วมันจะไปบรรลุธรรมได้ไงไม่รู้จักกิเลส นะ ไม่พยายามภาคเพียรกับการที่จะ ชำระล้างกิเลสเนี่ยมันเสียเวลาเสียเวลาเปล่า นะ แล้วก็เหนื่อยเปล่าลำบากเปล่าเยอะแยะ นะจะว่ามักน้อยสันโดษอาตมามาได้ยินคำที่พ่อท่านเทศ พูดถึงเรื่องที่ว่า จะเอามักน้อยสันโดษมาเป็นหลัก นะพิจารณาว่าใครเป็นอริยะหรือไม่อริยะเนี่ย มันมาวัดแค่นั้นไม่ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วผีตองเหลืองเป็นพระอริยะหมดอ่ะ ใช่ไหม ผีตองเหลืองไม่ได้นุ่งผ้านะ ผีตองเหลืองแท้ๆ เก่าๆอ่ะนะ แล้วก็อยู่ง่ายๆ ใบตองเหลืองอะไรก็ย้ายที่อยู่ใหม่ไม่มีบ้านมีที่มีทางอะไรประจำอ่ะ นั่นน่ะมักน้อยสันโดษที่สุดแล้วในเมืองไทยเราเนี่ยใช่ไหม นั่นพ่อก็บอกไม่ได้นับเข้าเป็นพระอริยะอะไรเลยเพราะไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิ อะไรเลยเนี่ยมาซาโตริตรงนี้อ๋อจริงเนาะ จะมาวัดแค่ว่าแต่มักน้อยสันโดษก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ มันเป็นการขัดเกลากิเลสอย่างหนึ่ง นะแต่มันไม่ใช่ เมนหลักของการมาปฏิบัติธรรมเพื่อความ หลุดพ้นพ้นทุกข์อะไร นะ เพราะฉะนั้น มันมีเยอะรายละเอียดในเรื่องของสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นประการแรกเลย ในสัมมาอริยมรรคมีองค์8อะ ว่าเราจำได้ไหมมรรคมีองค์8ข้อ1เลยใช่ไหม สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจามะสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอะไรเงี้ย สมาธิฐิข้อแรกเลยนะ ของสัมมาอริยมรรคมันสำคัญมากนะ ในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ แล้วคนเราเนี่ย คนที่ไม่รู้จักธรรมะ นะคือคนที่ไม่รู้จักตัวเอง มันจริงๆเลยนะคนทุกวันนี้ไม่รู้จักตัวเองหรอกเวลาโกรธก็ไม่รู้ว่าตัวเองโกรธยับยั้งตัวเองก็ไม่เป็นควบคุมอารมณ์ตัวเองก็ไม่เป็น จึงได้เกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะเบาะแว้งฆ่าฟันกัน เยอะแยะเห็นไหมเป็นเรื่องเป็นข่าวป่านนี้ยังไม่จบเลย กำนันนกกำนันอะไรอ่ะนะ ใช่ไหมแล้วจะเรียกว่า หมด สิ้นหมดเลยสมบัติพระสถาน นะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็แทบจะพังพินาศเลยถูกตรวจสอบ ถูกอะไรเพราะว่าแหมเอามือปืนลูกน้องยิงตำรวจ ตำรวจเขาก็เอาบ้างนะ <laughs> ก็เลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะ เห็นได้ว่าคนที่ไม่รู้จักธรรมะเนี่ยคือคนที่ไม่รู้จักตัวเอง คือไม่รู้ว่าตัวเองมีอารมณ์โกรธง่ายแค่ไหน มีความโกรธมากแค่ไหนไม่รู้เรื่องเลย นะมีความโลภ มีความหลงอะไรยังไงเขาไม่รู้มันถึงหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคนที่ไม่รู้จักธรรมะคือคนที่ไม่รู้จักตัวเอง จะเป็นคนที่หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้อาตมาชอบมากเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนทุกวันนี้มันไม่มีธรรมะอะไรกันเลย แล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจด้วย นะ ก็ไม่รู้จะว่าไงก็เป็นอย่างนี้แหละในโลกนี้มันมี หลายๆอย่าง แต่ก่อนนะมันก็เคยนะ แหมอยากจะเรียนรู้อะไรไปหมดเนาะ หนังสือนั่นก็ดีหนังสือนี่ก็ดีไปหามาไว้อะไรต่ออะไรแต่ถ้าไม่ได้อ่านนะ มาเจอประโยคนี้เข้าโอ้โห ดีจังเลยจริงงั้นน่ะ ท่านบอกว่า ถึงจะรู้เรื่องร้อยเรื่องพันเรื่อง ก็ไม่สู้รู้เรื่องการดับทุกข์ ไปรู้อะไรมันมากมายร้อยเรื่องพันเรื่อง มาเรียนรู้เรื่องการดับทุกข์เรื่องเดียวเนี่ยให้มันได้แล้วคุณจะ โอ้โหกำไรชีวิต สบายไปทั้งชีวิตเลย อย่าว่าแต่ชีวิตนี้เลยแม้แต่ชีวิตหน้านะ มันก็เป็นทางไปสู่ความประเสริฐใช่ไหม ถึงจะรู้เรื่องร้อยเรื่องพันเรื่อง ก็ไม่สู้รู้เรื่องการดับทุกข์นะ แล้วก็ หลักประกันที่สูงสุดของชีวิต คืออะไร คนเราทำอะไรต้องมีหลักประกันของชีวิตใช่ไหม เนี่ยมีภาพพ่อครูที่อยู่ข้างหลังอาตมาเนี่ย เป็นสโลกที่อาตมาชอบมาก หลักประกัน ที่สูงสุดของชีวิต คือการทำจิตให้หมดกิเลส นะถ้าคุณทำจิตให้หมดกิเลสเนี่ยนั่นจะเป็นประกันให้ชีวิตคุณไม่มีตกต่ำอะนะ มีจะเจริญก้าวหน้าไม่เป็นพระอรหันต์ดับสิ้นไปเลยก็ บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งเป็นเรื่องรายละเอียด นะ คนเราเกิดมาตายไปเนี่ยมันมีสองทางนะ ตายไปอย่างที่มีที่พึ่งอันประเสริฐ ตัดตายไปอย่างไม่มีที่พึ่ง คุณจะเอาไหน คนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยตายไปไม่มีที่พึ่งอะนะ ไปไหนก็ไม่รู้กลับไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน อะไรต่ออะไรแล้วแต่กรรมวิบากที่คุณทำกันมาใช่ไหม แต่ถ้ามีที่พึ่งอันประเสริฐคือชีวิตมีแต่การบำเพ็ญธรรม นะปฏิบัติธรรมที่สัมมาทิฏฐิ มันจะรู้นะมันจะมีความเข้าใจอะไรลึกๆว่าโอ้ ตายไปเราเนี่ยไม่ตกต่ำแน่ มันรู้ตั้งแต่จิต ยังมีชีวิตอยู่อะนะ มันจะไม่ตกต่ำแม้แต่ฝันก็ฝันดีโยม นะ มันจะไม่ฝันอะไรน่ากลัวฝันเลวฝันร้ายอะไร นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นคุณค่าของธรรมะก็เลยเอามา เป็นกำลังใจนะให้กับพวกเรานะ ทีนี้ก็จะเริ่มละนะเริ่มเข้าสู่หัวใจของการปฏิบัติธรรม มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ เอานิทานก่อนเลยไหมไม่ใช่นิทานเรื่องจริงนะ สมัย หลวงพ่อชา นะ เพื่อนสมณะชอบเรียกอาตมาหลวงพ่อชา <laughs> ชาตาวโล นะ หลวงพ่อชาหลวงพ่อชา <coughs> อันนี้หลวงพ่อชาจริงๆหลวงพ่อชาวัดหนองประพงนะ หลวงพ่อชาสนทนากับพระเซนจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เขาชอบธรรมะ แบบเซน แบบรวบรัดนะบรรลุเร็วอะไรเงี้ยนะ พระญี่ปุ่นก็เลยถามหลวงพ่อชาว่า ปฏิบัติธรรมไปทำไม ปฏิบัติไปเพื่ออะไร ทำไมต้องปฏิบัติธรรม แล้วปฏิบัติธรรมแล้วมันได้อะไร ถามซะรัวเลยนะ หลวงพ่อชาตอบว่าไงรู้ไหม <laughs> ท่านตอบดีนะตอบเอาพระญี่ปุ่น ยอมเลย นะ หลวงพ่อชาก็ตอบว่า แล้วคุณกินข้าวไปทำไม กินข้าวไปเพื่ออะไร ทำไมต้องกินข้าว กินข้าวแล้วมันได้อะไร <laughs> ครบเลยนะ แล้วทำไมคุณจึงกินข้าวอ่ะ กินข้าวไปทำไม ทำไมต้องกินข้าวกินแล้วมันได้อะไร พระภิกษุญี่ปุ่นโอ้โหพอใจมากในคำตอบของหลวงพ่อชา ยอมเป็นลูกศิษย์เลย นะพอท่านชี้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ต่างอะไรจากกินข้าวหรอก เพียงแต่ว่าการกินข้าวเนี่ยเป็นการบำรุงร่างกาย ให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ ส่วนการบำรุงจิตใจเนี่ย นะเป็นสิ่งจำเป็น นะ ของชีวิตอย่างเดียว นะซึ่งมันไม่น้อยไปกว่าการกินข้าว หากเราไม่สนใจที่จะปฏิบัติธรรม นะ เวลามีอะไรมากระทบกับชีวิต นะทำให้เสียศูนย์เนี่ยจิตใจก็จะเกิดทุกข์และส่งผลร้าย ให้กับเรา ทำให้เป็นบ้าเสียสติได้ง่ายถ้าควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตไม่ได้ฮะ ปล่อยวางไม่เป็นจะทุกข์มากเลยทุกข์จนถึงขั้นเสียสติเขามีไปเยอะแยะ ทำไมต้องปฏิบัติธรรม ในเมื่อชีวิตฉันก็มีความสุข ดีอยู่แล้ว การปฏิบัติธรรม ไม่ใช่มีทุกข์ มีปัญหาแล้วจึงไปเข้าหาธรรมะ บางทีธรรมะก็ช่วยไม่ทันนะ ชีวิต เป็นเรื่องไม่แน่นอน สุขวันนี้อาจจะมีทุกข์ในวันหน้าก็ได้ เราจึงควรหันมาปฏิบัติธรรม ให้มีสติสัมปชัญญะ และปัญญาเอาไว้รับมือ กับความผันผวนปรวนแปร ต้องเตรียมไว้ชีวิตไม่แน่นอนจริงๆวันนี้สุขพรุ่งนี้อาจทุกข์ก็ได้เดี๋ยวว่าแต่วันนี้พรุ่งนี้เลยวันนี้เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ในวันเดียวกันก็มี นะถ้าเราไม่ตามจิตให้ทันตามอารมณ์ให้ทัน อ่านอารมณ์ให้เป็นอ่านจิตให้เป็น นะก็บอก หลักปฏิบัติธรรมเนี่ยมาจำขึ้นใจเลยไม่ต้องดูตำราเลยว่าการปฏิบัติธรรมง่ายๆคือต้องอ่านจิตอ่านใจ ดูจิตดูใจ แล้วก็ทำจิตทำใจให้เป็น นะแค่นี้แหละนะเราก็จะพ้นทุกข์ได้ นะนั่นยังไงเรียกว่าอ่านจิตอ่านใจ อ่านนี้ไม่พอต้องดูจิตดูใจด้วยนะอาการของจิตใจเป็นไง อ่านจิตอ่านใจดูจิตดูใจมาดูออกแล้วอ๋อใจเราไปมีกิเลสเนี้ย ใจเรามันทุกข์เนี้ย แล้วจะทำยังไงทำใจยังไงไม่ให้มีทุกข์ นะ ให้มันเบิกบานแจ่มใสไม่หดหู่ห่อเหี่ยว นะ อะไรเงี้ยนะอ่านเป็นไหมอ่านได้ไหมว่าวันนี้ทำไมมันหดหู่หดหู่ห่อห่อเหี่ยวเหี่ยว แห้งแห้งนะ อะไรประมาณนั้นนะ ต้องอ่านจิตอ่านใจดูจิตดูใจให้เป็น แล้วก็รู้จักทำใจให้เป็นด้วย นอกจากนี้การปฏิบัติธรรมถึงขั้นโลกุตระ ยังจะทำให้เรา ได้พบกับความพ้นทุกข์ นะ จากอบายภูมิตลอดไป พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ในที่สุด นี่แหละคือเป้าหมายเนี่ยเรามาปฏิบัติธรรมทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตมานะอยู่กับธรรมะ นะไม่ต้องรอชาติหน้าเลยนะ ชาตินี้อาตมาว่าอาตมาก็คุ้มแล้วนะ โอ้โหปฏิบัติธรรมอยู่กับพ่อท่านมา40 กว่าปีเนี่ยโอ้ มันรู้สึกว่ามันปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่ได้มีการอึดอัดเบื่อหน่าย เซ็งท้อแท้ จึงมีความภูมิใจกล้าจะพูดได้เลยว่า ตั้งแต่บวชมาวันแรกจนวันนี้ไม่เคยคิดท้อ ไม่เคยคิดจะสึกไปจาก เส้นทางนี้ออกไปจากเส้นทางนี้ไม่เคยคิดเลย แม้จะต้องเจอวิบากนะ เจอเรื่องเจอราวอะไรต่ออะไร โดน ว่าโดนอะไรต่ออะไร ผ่านมาเยอะนะ แต่เราเข้าใจแล้ว เราควรจะปล่อยวางยังไงทำจิตทำใจยังไง นะ คือมันรู้หลักมันก็สู้มาตลอด ก็สู้มาผ่านพ้นมาด้วยดีนะ ก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้เนาะ นะต้องสู้ให้ถึง เดินให้สุดซอย อย่าเดินครึ่งๆกลางๆนะ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้อาตมาเริ่มต้นแต่อายุยังไม่มากนะ มาธรรมะนี่ไม่อายุไม่มากเท่าไหร่ ยังหนุ่มจะกันเลย ก่อนเบญจเพสเลย เริ่ม สนใจธรรมะตั้งแต่อายุ22 23อ่ะ24 25เริ่มปฏิบัติละ25เบญจเพสเริ่มเลิกเนื้อสัตว์ละ26 27อายุ27ก็ เข้าวัดละบวชนะ มาจนนั้นตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่40ไม่ใช่74จะบอกอายุ47หรือ70กว่าแล้ว บวชมา40กว่าปีละ ก็ เพลินนะมีความสุขอยู่กับ ชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์ ในเส้นทางของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ นะ พาทำมาของพ่อครูที่สั่งสอนอบรมแต่มาเรียกว่าโอ้แต่ว่าโชคดีมากนะ ได้มาเจอพ่อครูได้แต่มาไม่สงสัยแล้วว่าครูเป็นใคร เหมือนที่พ่อครูเคยบอกไว้ว่าแล้วคุณจะรู้ว่าผมเป็นใคร นะอาตมารู้แล้วพ่อครูเป็นใคร นะ ไม่สงสัยเลย แล้วไม่ต้องถามพ่อท่านด้วยว่าพ่อท่านเป็นใคร นะ มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ เอาละเดี๋ยวออกนอกเรื่องพอต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรม ของชาวโลกุตระ นะ ซึ่งไม่ใช่ปฏิบัติแบบตื้นๆพื้นๆทั่วไปนะ ไม่ใช่ระดับแค่อบาย นะเลิกอบายมุขอะไรต่ออะไรที่เทศไปแล้วคราวที่แล้วนะ โยมก็ฟังกันดีว่าดีเหมือนกันนะมาทบทวน พื้นฐานแรกๆนะ เดี๋ยว สักพักอาจจะย้อนใหม่ให้ฟังอีกก็ได้นะ ลองดูอ่ะทีนี้ขึ้นหัวใจของการปฏิบัติธรรมเลย นะ หัวใจมันมีหัวใจหลายดวงนะ <laughs> นะเอาฟังดูนะ หัวใจของการปฏิบัติธรรมคือหนึ่งนะ ต้องอ่านตัวเองให้ออก นี่อันนี้ของพ่อครูแท้ๆเลยนะ อ่านตัวเองให้ออกรู้ว่าขณะนี้เนี่ย อ่านยังไง ต้องอ่านตัวเองให้ออกรู้ว่าขณะนี้เกิดกามเกิดพยาบาท นะ มันก็มีดูดกับผลักถ้ากามมันก็ดูดพยาบาทก็ผลัก นะ และจัดการไม่ให้มันเกิดด้วยวิธีการทางธรรมะหมวดต่างๆ จนมันลาบคาบจางคลาย หมดไปได้ นี่แหละเป็นหลักการที่สั้นที่สุด นะ เห็นไหม หัวใจของเป็นการปฏิบัติธรรมของพ่อครูง่ายๆเลยนะ คุณทำให้ได้คุณอ่านตัวเองให้ออก ขณะนี้มันเกิดกามเกิดพยาบาท นะมันจะเกิดกามเกิดพยาบาทเนี่ยต้องมีผัสสะ นะ นี่เป็นอันนี้เป็นเรื่อง ภาษานอก บางทีไม่ได้เจอภาษาแต่มันมีอยู่ข้างในอารมณ์ของเรา นะอารมณ์ของเราที่ไปประวัติคิดในเรื่องกามเรื่อง พยาบาทก็มีใช่ไหม เอาทั้งนอกทั้งในอ่ะ ไม่มีภาษาแต่มันเกิดอยู่ข้างในก็มีนะค้างอยู่อะไรอยู่ ก็ต้องมาเคลียร์ออกนะ